สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนิดนิดาวันอัศวทวีโชค Mahuizhen ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนิดจะพาคุณผู้ชมไปเรียนคำที่อยู่ใกล้ๆตัวเราแค่นี้เองค่ะ กับคำว่าตู้ค่ะ อย่างด้านหลังของนิดนะคะ เป็นตู้ค่ะ เราจะเรียกว่ากุ้ย กุ้ย และถ้าเกิดว่าเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ เราจะเรียกว่าอีกุ้ย อีกุ้ย คำว่าอีของคำว่าอีกุ้ยนี้นะคะ มาจากอีฝู อีฝูแปลว่าเสื้อผ้าค่ะคำว่าอีฝูบวกกับคำว่ากุ้ยก็จะเป็นอีกุ้ย ที่แปลว่าตู้เสื้อผ้านั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าเรานะคะจะสร้างประโยคง่ายๆอย่างเช่นคุณพ่อนะคะอยากจะซื้อตู้เสื้อผ้าเราจะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า ป้าป่าเย่าใหม่อีกุ้ย ป้าป่าเย่าใหม่อีกุ้ย ป้าป่าก็คือคุณพ่อนะคะเย่าแปลว่าอยาก ใหม่แปลว่าซื้อ และอีกุ้ยแปลว่าตู้เสื้อผ้าค่ะรวมกันทั้งประโยคนะคะป้าป่าเย่าใหม่อีกุ้ยคุณพ่ออยากจะซื้อตู้เสื้อผ้าค่ะสำหรับคราวหน้านี้จะมีคำว่าอะไรมาฝากกันนั้นอย่าลืมติดตามกันใน每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนิดนิดาวันนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าภาษาจีนง่ายนิดเดียวค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะใจเจียน